สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะ ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังและรับชมการถ่ายทอดสด จากทางสถานีวิทยุและโทรทัศน์เสียงธรรมเพื่อประชาชนนะคะ ซึ่งถ่ายทอดสดจากวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีค่ะ ในพิธีสวดมนต์ทำวัดวัดเย็นพิธีบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารหลวงตามหาบัวหรือพระธรรมวิสุทธิมงคลนะคะ และก่อนหน้านี้ที่ท่านได้ชมวิดีโอจบไปนั้น ก็เป็นการสนทนาธรรมจากองค์หลวงปู่ลี และพระอาจารย์สุดใจทันตมโนค่ะ ซึ่งเทศนาธรรมของท่านนั้นมีเรื่องราวที่น่าสนใจตามที่เราฟังกันไปแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในพิธีบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารหลวงตามหาบัวในวันนี้ มีเจ้าภาพร่วมถึง เจ็ดสิบเจ็ด คณะด้วยกันค่ะ ซึ่งก็มากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ และช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงพิธีสวดมนต์ทำวัดเย็นกันแล้ว อย่างไรขอเชิญทุกท่านร่วมทำสมาธิก่อนที่จะเริ่มพิธีสวดมนต์ทำวัดเย็นกันค่ะ
เจ้าภาพที่ได้นำสิ่งของมา อาจจะเป็นผ้าไตรจีวร จะเป็นพวงมาลาหรือพวงมาลัยที่จะถวายกับพระสงฆ์ก็ไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะได้จัดเตรียมนะเพื่อจะได้จัดถวายให้เป็นไปตามความต้องการของเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพ นะ แล้วส่วนจตุปัจจัยนั้นที่เจ้าภาพได้จองไว้ ก็เดี๋ยวได้เราก็ได้น้อมถวายแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อินถวาย นะจะเป็นผู้ที่รับ นะ นะรับ นะเป็น เพื่อเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ รับมอบจตุปัจจัยจากที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้ร่วมกันมานาน้อม บำเพ็ญกุศล เพื่อเป็นทุน นะตามเป็นไปตามพินัยกรรมที่องค์หลวงตาได้เขียนไว้ก็คือ เงินทุกบาททุกสตางค์ทองคำทุกบาท นะก็จะได้ไปรวบรวมหลอมเป็นทองคำแท่ง ปัจจัยทั้งหมดนั้นก็จะไปซื้อเป็นทองคำแท่ง เพื่อมอบให้กับคลังหลวง เพื่อให้คลังหลวงของ ประเทศเรานั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว ท่านใดที่ยังไม่มีหนังสือสวดมนต์ก็เรียกออกจากเจ้าหน้าที่ได้ จะมีเจ้าหน้าที่จัดหนังสือสวดมนต์แจก คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพื่อทำวัดด้วยกัน ทำวัดแล้วก็แผ่เมตตาเสร็จ ก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน นะ วันนี้ก็มีคณะเจ้าภาพใหญ่ๆนะหลายท่านด้วยกัน ที่มาร่วมนะเป็นเจ้าภาพ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะ นะอ่านรายชื่อเจ้าภาพของ ที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ตอนนี้กำลังกำลังจัดโยมกำลังจัดเพื่อให้เข้าล็อกจำนวนเจ้าภาพมากๆก็จัดเพื่อให้เข้าล็อกเพื่อจะได้ ให้เป็นไปความตามความต้องการเฉลี่ยกันไป ชุดหนึ่งอาจจะประมาณสี่เจ้าภาพนะชุดละประมาณสี่เจ้าภาพ นะจนกว่าจะหมดทั้งหมดด้วยกันก็คือเจ็ดสิบกว่า นะเจ้าภาพนะพระไตรชุดหนึ่งก็สิบ สิบไตร นะอาจจะเป็นห้าท่าน นะเจ้าภาพละสองท่านสองท่าน นะชุดละห้าละห้า นะสิบชุดก็ห้าสิบ นะเจ้าภาพมันต้องประมาณสิบกว่าชุดนะถึงจะครบทั้งหมด พร้อมยัง พร้อมอ่านรายชื่อของเจ้าภาพ ว่ามาขึ้นมาหมดหรือยัง
ครับก็ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูปครับกราบเรียนท่านคณะเจ้าภาพและท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในวันนี้ก็อย่างที่ท่านพระอาจารย์ท่านได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามีเจ้าภาพ ถึงเจ็ดสิบแปดเจ้าภาพด้วยกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับสี่สิบเจ็ดเจ้าภาพวันนี้เจ็ดสิบแปดเจ้าภาพ ครับ ด้วยความ น้อมบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเจ้าภาพที่มาจำนวนมากครับก็ต้องค่อยขอกราบเรียนว่า ในการ ประกอบพิธีทางศาสนพิธีนะวันนี้ก็มีข้าราชการ ผู้ใหญ่นะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ใคร่ขอกราบเรียนลำดับพิธีการให้กับคณะเจ้าภาพได้ทราบนะครับ เมื่อพระสงฆ์พร้อมนะครับ เจ้าภาพพร้อมในเบื้องต้นนะครับ ผู้แทนเจ้าภาพในวันนี้นะครับโดยท่านชแลมมีแสงนะครับเจ้าหน้าที่มหาดเล็กผู้ใหญ่นะครับ จะเป็นผู้แทนของคณะเจ้าภาพทุกท่านนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะครับจากไปนะครับ พระสงฆ์นะครับก็จะได้นำสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับ จบแล้วนะครับจากนั้นไป ก่อนที่จะมีการรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้นะครับ ก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้พิพากษาจุฑามาศ วงศรีวงศิวะวิลาศนะครับ เป็นผู้จุดเทียนส่องธรรมนะครับ ต่อจากนั้นไป นะครับท่านอภิชาติสุขคานนท์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ เป็นผู้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย นะครับ จากนั้นไปก็จะเป็นการรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนานะครับเมื่อจบแล้วนะครับจากนั้นไปจะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมนะครับแด่พระสงฆ์นะครับ ก็จะมีท่านข้าราชการผู้ใหญ่นะก็ผู้ ร่วมพิ ครับก็ขอกราบนมัสการครูบาอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงนะครับแล้วก็กราบเรียนคณะเจ้าภาพนะครับ ครับก็ในช่วงนี้ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับโดยปกติแล้วเวลาสวดมนต์ทำวัดเย็นก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับ ก็ถือโอกาสได้ช่วงนี้เป็นการทดสอบนะครับระบบเสียงไปด้วยนะครับ ซึ่งในแต่ละวันนะครับบางครั้งก็อาจจะขลุกขลักบ้างนะครับ ก็เรียนท่านคณะเจ้าภาพนะครับว่าบางท่านอาจจะสงสัยว่าการเป็นเจ้าภาพนะครับปัจจัยนะครับที่มาน้อมบูชาคุณนะครับจะปฏิบัติอย่างไรนะครับ ก็ต้องนำเรียนว่าปฏิบัติได้สองสอง วิธีนะครับวิธีหนึ่งก็คือหย่อนที่ตู้รับบริจาคนะครับตู้รับบริจาคจะอยู่ทั้งบนศาลาการประเรียนและก็ที่อยู่ด้านหน้ากองอำนวยการก็คือตู้เซฟนะครับสามารถจะหย่อนที่ตู้รับบริจาคได้เลย ส่วนใบภาวนานั้นก็นำมา ให้ที่กระผมแล้วก็จะได้กราบนมัสการครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อประกาศยอดในแต่ละวันได้ทราบนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือหลังจากที่ได้ประกอบพิธีศาสนพิธีถวายเครื่องไทยธรรมทอดผ้าบังสุกุลแล้วก็รับพรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกวัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูงนะครับทุกวันนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเมตตานั่งอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีพานตั้งอยู่ข้างหน้าหลวงพ่อนะครับญาติโยมหรือเจ้าภาพก็สามารถที่จะไปถวาย ปัจจัยวางที่พานด้านหน้าหลวงพ่อได้โดยตลอดนะครับจากนั้นไปนะครับหลวงพ่อหรือว่าอาจจะมอบญาติโยมนะครับได้ประกาศแจ้งยอดให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าเจ้าภาพแต่ละคณะนะครับน้อมปัจจัยบูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเป็นยอดเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่ท่านพระอาจารย์สุชินได้แจ้งให้คณะเจ้าภาพได้ทราบนะครับว่า หลวงตานะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนนะครับท่านได้มีพินัยกรรมไว้นะครับว่าเงินนั้นนะครับให้นำไปซื้อทองคำเข้าคลังหลวง ครับฉะนั้นในส่วนของปัจจัยนะครับก็คงจะเป็นไปตามสะดวกของคณะเจ้าภาพนะครับจะวางถวายที่พานหน้าหน้าหลวงพ่อหรือจะหย่อนที่ตู้รับบริจาคได้เลยนะครับตามอัธยาศัยครับ ครับ ในขณะนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกนะครับได้ขึ้นมาบนศาลาการประเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับจากนี้ไปจะเข้าสู่พิธีการในการสวดมนต์ทำวัดเย็น กับผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญ ท่านชลมีแสงนะครับเจ้าหน้าที่มหาดเล็ก นะครับเป็นผู้แทนคณะเจ้าภาพนะครับประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านประนมมือครับในขณะนี้ ประธานในพิธีนะครับโดยท่านชลมีแสงนะครับเจ้าหน้าที่มหาดเล็กผู้ใหญ่ นะครับ จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ
บัดนี้ได้เวลา พวกเรา ขอกราบอาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์และคณะสัตยาญาติโยมทุกๆท่านร่วมทำวัดเย็นครับผม กราบ
กราบ
กราบหลวงตาอีกครั้งครับผม
กราบ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวาก
ขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
หันนมยังบุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภางกนมะการันเจวะบุทธานุสตินยัญจะกะโรมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังโค
ปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนอิติสัตโตอภุกโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโด อนุตต โรปุริสธรรมสารติสัทธาเดวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
อันนมยังบุทธาภิคิติงกโรมะเส
บุตวารหันดาวรตามิคุณามิยุโต สุนทาปิญญาณกรุณาหิสมาคตโต โม เทสิโยสุจนะตังกวรังวสุโร วันดามหังตมหานังศิรสาจิเนตัง บุญโตโยสัพพปานินังสรณังเกมมุตตมัง ปานธรรมานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง บุญทัสสะหัสมิดาโสวะ บุญโตเมสามิกิสโร บุญโตดุขาสคาตาจาวิทาตาจาหิตัสเม บุญทัสสะหังนิยาเดมิสาริรันจีวิตังจิตัง วันดันโตหังกริสามิบุญทัสเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังบุญโตเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะ วันเตยังสัสสุสาสเน บุญธังเมวันตมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทัง สาเมปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตตัสสะ
กายเยวาจายวเจตสวา โมเทกุกัมมังปะกตังปยายัง พุทโธปฏิคันหาตัวจยันตัง การันตะเรสังวริตุงพุทเท หันนมยังธัมมานุสตินยัญจะกโรมะเต
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอ ปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหินติ
หันนมยังธัมมาภิกิติงกโรมะเส
สวากขาตากาภิกุณายโยคาวเสนะเสโย โย มะกะปะกะปริยติวิโมกเพโต ธัมโมกุโรกปตนากถคาริตาริ วันดามหังตัมมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ลุติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหะสมิดาโสวะ ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมดุขาสคาตาจาวิทาตาจาอิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเดมิ
สา
สาริรันจีวิตังจิตัง วันดันโตหังจริสามิ ธัมมาเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะ วันเตยังสาสุสาสเน ธัมมังเมวันตมาเนนะ ยังบุญญังปัสสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา
กายเยวาจายวเจตสวานธัมเมกุกัมมังปะกตังปยายัง ธัมโมปฏิคันหาตัวจยันตัง การันตะเรสังวริตุงวะธัมเม หันนมยังสังขานุสตินยัญจะกโรมะเส
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สา
ยาจิดังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
หันนมยังสังขาภิกิติงกโรมาเส
สัทธัมมโช สุปฏิปติกุณาภิยุโต โย ทัมปิโตอริยปุคลาสังฆเสโท สิราธิธรรมปรวาสยกายติโต วันดามหังตามริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหัง สังฆัสสะหัสมิดาโสวะ สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆลุกาสกาตาจักวิทาตาจหิตสเม สังฆัสสะหังนิยาเนมิสาริรันจิวิทันตินัง วันดันโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเชนะ วันเตยังสัสสุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังบุญญังปัสสุตังอิทัง สาเมปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตตัสสะ
กายเยวาจายวเจตสวา สังเกกุกัมมังปะกตังปยายัง สังโฆปฏิคันหาตัวจยันตังการันตเรสังวริตุงวสังเข นัตถิเมสรณังอัญ
ยังพุทโธเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพดา นันติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวัจเจนะ โสติเตโหตุสัพพดา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพดา
อัชมยาอปัจจเวคิ
ตวายังจีวรังปริพุตังตังยาวาเดวาสิตัสสะปฏิฆาตายา ปุณณสะปฏิฆาตายา ดังสัมมากัสสวะตาตาปะสิริงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเดวาหิริโกปินาปฏิจาตนาทัง อาจามายาปัจเจเวกิตวายโยปินทาปะโตปริพุโต โสเนวาดาวายานามาดายานามันดานายา
นาภิภูสนาย
ยาวาเดวาหิมัสสกายสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจาริยานุกหายา อินติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามีนวันจะเวทานังนาอุปาเดสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาจมยาปัจเจเวกิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวเทวสิตัสสะปฏิฆาตายา ปุณณสะปฏิฆาตายา ดังสัมมากัสสวาตาตาปะสิริงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเดวาอุตุปาริสยาวิโนดานังปฏิสัลนารามทัง อาจามายาปัจจเวกิตวายโยคิรานาปัจจยาเปสัจจริคาโรปริพุโต โสยาวาเดวาอุปันนานังเวยาปาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาปยาปัจจปรมาตายาติ
ราตโมมิ
ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ปายาธิธัมโมมิปายาติอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมิมรณังอนัตติโต เรา มีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สาเพหิเมปิเยหิมานาเพหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพราก
จากของรักของเจริญใจทั้งสิ้น
ไป กัมมสะโกมิกัมมทายาโดกัมมโยนิ
กัมมาปันตุกัมมาปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของ